กลุ่มของ Clover เนี่ยจากวิสัยทัศน์แล้วเนี่ยก็จะพอเห็นว่าจริงๆเลยเราเน้นพลังงานหมุนเวียนเราเน้นพลังงานสะอาดเราเน้นพลังงานจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นทิศทางการเติบโตเนี่ยเราไปเส้นทางนี้แน่นอนเราจะส่งมอบคุณค่าจากพลังงานหมุนเวียนเนี่ยสู่สังคมโลก คำว่าสังคมโลกของเราเราเลยเห็นภาพว่าจริงๆแล้วศักยภาพทางกลุ่มเนี่ยนอกจากการลงทุนในประเทศก็ไปต่างประเทศได้ด้วยเราเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กแต่ว่าเรามีวิศวกรรมที่เป็นของตัวเองที่จะต่อยอดลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวเองไปได้เรื่อยๆ Clover เป็นใบที่เป็นตัวแทนของพืชชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นมันเป็นสื่อสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่บอกว่าธุรกิจเราก็เหมือนกันเราสามารถที่จะสร้างการเติบโตขึ้นได้ง่ายๆเกิดขึ้นได้ในทุกที่ไม่ว่าที่นั้นจะดินดีไม่ว่านั้นที่นั้นจะดินไม่ดีแต่ Clover ก็ยังเกิดขึ้นได้อีกนัยยะหนึ่งครับต้องบอกว่า Clover ที่เห็นในโลโก้นะในใบ Clover ปกติเขาจะมีแค่3แต่ในใบนี้4ซึ่งเขาบอกว่าทุกๆ 100,000 ใบเนี่ยที่เป็น3ใบเนี่ยจะมีใบที่4แฉกเนี่ยโผล่มาสักใบหนึ่งนะฮะอันนี้คือ uniqueness ของ Clover ครับเราเป็นความแตกต่าง1ในแสนของความปกติ ไล่ย้อนกลับไปสัก15 ปีที่แล้วที่บริษัทเริ่มเข้ามาในอุตสาหกรรมพลังงานหมุนเวียน วันที่เราเริ่มวันแรกนะเราเข้ามาในภาพของคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่อง EPC เรื่องการออกแบบเรื่องการก่อสร้างการติดตั้งเครื่องจักรสำหรับโรงไฟฟ้าที่เป็นชีวมวลนะณจุดนั้นเราเห็นแล้วเราว่ายังไงเนี่ยโลกเนี่ยก็หมุนไปทางพลังงานสีเขียวตอนอายุประมาณสัก 27-28 ถามว่าถ้าจะต้องเริ่มอะไรสักอย่างเริ่มอะไรดีก็เนี่ยแหละก็ต้องเริ่มอะไรที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสีเขียวแล้วก็เลยอยู่กับตรงนั้นมาตลอดทั้งกลุ่ม Clover เนี่ยก็เลยสร้างโรงไฟฟ้าให้กับลูกค้าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้10-15 ปีเนาะก็มากกว่า 14 โครงการที่สร้างโรงไฟฟ้าแล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้า รวมถึงการที่เราก็มีโรงไฟฟ้าเราเองด้วยปัจจุบันก็มี 4 โรงแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีการขยายไปในต่างประเทศด้วย เวลาที่เราพูดถึงวิสัยทัศน์ของเรา มันจะมีอยู่คำหนึ่งคือเราบอกว่าเราจะส่งมอบคุณค่าจากพลังงานหมุนเวียนเนี่ยสู่สังคมโลกคำว่าสังคมโลกของเราเราเลยเห็นภาพว่าจริงๆแล้วศักยภาพทางกลุ่มเนี่ยนอกจากการลงทุนในประเทศก็ไปต่างประเทศได้ด้วยศักยภาพเรื่องของวิศวกรรมทำงานในประเทศก็ได้ทำงานต่างประเทศก็ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ทำงานในระดับนานาชาติได้ ภาพที่คนอื่นจะเห็นเราก็จะเห็นว่าเราเนี่ยทำโครงการวิศวกรรมก็ดีหรือการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องโรงไฟฟ้าก็ดีเนี่ย ในนานาชาติเลย แต่ไซส์หรือว่า ภาพที่เป็นเฉพาะเจาะจงของเราก็จะเห็นเราชัดเจนขึ้นว่าเราลงทุนในอะไรที่เป็น Steam Thermal Technology เป็นหลักนะครับไม่ได้บอกว่าทั้งหมดเป็นหลักแล้วก็จะมีการกระจายการลงทุนในเทคโนโลยีประเภทอื่นๆแหละที่เป็นการผลิตไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นโซล่าหรืออย่างอื่นด้วยนะเพื่อกระจายความเสี่ยงในเรื่องของพอร์ตการผลิตไฟฟ้าของเราออกไป อันนี้ก็จะเป็นภาพที่คนข้างนอกจะเห็นได้ชัดว่าเราเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กแต่ว่าเรามีวิศวกรรมที่เป็นของตัวเองที่จะต่อยอดลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพให้กับตัวเองไปได้เรื่อยๆบนกระแสของพลังงานสีเขียวซึ่งเป็นกระแสของโลกนะ กลุ่มของ Clover เนี่ยจากวิสัยทัศน์แล้วเนี่ยก็จะพอเห็นว่าจริงๆแล้วเราเน้นอะไรเราเน้นพลังงานหมุนเวียนเราเน้นพลังงานสะอาดเราเน้นพลังงานจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นทิศทางการเติบโตเนี่ยเราไปเส้นทางนี้แน่นอนส่วนจะเป็นในบริบทในประเทศด้วยในต่างประเทศซึ่งเป็นประเทศอะไรบ้างอนาคตก็จะค่อยๆขยับตัวไปเรื่อยๆนะครับแต่ทีนี้ในการเติบโตในภาคการเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายไฟฟ้ามันก็เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นภาพการเติบโตที่ค่อยเป็นค่อยไป มั่นคงนะฮะแล้วก็ระยะยาว แต่ในภาคของการเติบโตได้โปรเจกต์ในกลุ่มวิศวกรรมจะเป็นภาพนั้น ตราบใดที่เรายังพัฒนาเทคโนโลยีอยู่การแข่งขันตรงนี้เราก็ยังสามารถที่จะเติบโตได้เราสามารถที่จะตอบสนองต่อตลาดต่อลูกค้าได้การเข้าตลาดหลักทรัพย์ของเราในครั้งนี้ผมเองมองเหมือน springboard นะที่ผ่านมาเราค่อยๆเติบโตขึ้นมาแบบนี้ แต่จากจุดนี้ไปเราจะเติบโตได้ก้าวกระโดดมากขึ้น แน่นอนพอผู้ถือหุ้นหรือนักลงทุนเข้ามาเพิ่มขึ้นผมว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีเป็นโอกาสที่ดีที่บริษัทเองเนี่ยก็จะได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุนด้วย ในขณะเดียวกันบริษัทก็จะได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นด้วยในภาพของตลาดเติบโตยังไง มี partner ที่เหมาะสมแล้วไปต่อได้ยาวๆยังไงในภาพของการแข่งขัน เราจะมีความแข็งแกร่งทั้งในด้านของการเงินในด้านของนักลงทุนที่จะเชื่อมั่นในตัวเราทำให้เราไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนได้ผมมองว่า ทั้งหมดนี้เป็นภาพที่จะเกิดเป็นผลดีกับบริษัทกับธุรกิจของ Clover ในอนาคต